That I'm here, I'm here. Come when you want.
สงครามครั้งแรกของเหล่าแองเจิล กลุ่มที่กระทำผิดร้ายแรงคือ วัชเชอร์ พระผู้สร้างสร้างมนุษย์ต้นแบบชายหนึ่งหญิงหนึ่ง โดยมนุษย์ต้นแบบมีลักษณะเช่นเดียวกับแองเจิล ทว่ามนุษย์นั้นมีเพศ เช่นเดียวกับสัตว์และพืช ทั้งหมดทั้งมวลคือการขยายเผ่าพันธุ์ ส่วนมนุษย์โลกนั้นมีแองเจิลส่งลงไปบนโลกแล้วจำนวนหนึ่ง โดยมีวัชเชอร์เฝ้าดูแล เช่นเดียวกับดวงดาวอื่นๆ แต่คู่ที่สมบูรณ์ที่สุดนั้นอาศัยอยู่ในแดนไลลา ดินแดนที่มีลักษณะเป็นสวน ดินแดนที่แองเจิลทำหน้าที่ที่นั่น หน้าที่หลักของแองเจิลที่นั่น คือการเติมคุณสมบัติให้จิตวิญญาณที่เริ่มต้น แต่ด้วยชายหญิงมนุษย์นั้นถูกสร้างมาด้วยความเสมอภาค และจิตวิญญาณเสรี หญิงชายชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกัน จึงเกิดความบาดหมางต่อกัน พระผู้สร้างจึงทรงสร้างหญิงมนุษย์อีกคนหนึ่งขึ้นมา โดยกำหนดให้แองเจิลไลลาเป็นผู้กำหนด จึงสร้างศักยภาพทางร่างกายให้ด้อยกว่าชาย มนุษย์หญิงคนที่สองจึงไร้ปัญหาใดๆ มนุษย์ต้นแบบทั้งสามจึงอาศัยอยู่ในแดนไลลา แต่มนุษย์หญิงคนแรกไม่พอใจ นางไม่พอใจในทุกอย่าง นางไม่พอใจในแองเจิลที่มีศักยภาพมากกว่า นางไม่พอใจพระผู้สร้างที่สร้างนางมา นางไม่พอใจมนุษย์ชายคนแรกที่ไม่ยอมนาง และนางก็ไม่พอใจในความอ่อนน้อมของมนุษย์หญิงคนที่สอง นางจึงลงมาจากดินแดนไลลา มาใช้ชีวิตอิสระของนางเองบนโลกมนุษย์ นางเรียนรู้การกินอาหาร เรียนรู้การล่าและการฆ่า เรียนรู้ในอีกด้านของคำว่าจิตวิญญาณอิสระ นางสุดโต่งไปอีกด้าน เพียงเพราะความไม่พอใจ นางเสพการมีเพศสัมพันธ์ จากมนุษย์และสัตว์ที่อาศัยบนโลก วันหนึ่งที่นางตั้งครรภ์ แองเจิลมาตรวจสอบพบเจอ นั่นคือไฮบริด คือการข้ามสายพันธุ์ ผิดธรรมชาติ จึงทำให้นางแท้ง และแน่นอนนางแค้น นางจึงไปพบเหล่าวัชเชอร์ที่เฝ้าดูมนุษย์โลก ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลลวงในอัตตา ดังชักชวนให้เหล่าวัชเชอร์เลือกเพศ เพื่อการสมสู่และให้กำเนิดบุตรหลาน เสนอเกมการเล่นเป็นผู้สร้าง และแองเจิลล้วนมากด้วยอัตตาทั้งสิ้น อิสรภาพทางจิตวิญญาณไม่เคยควบคุม และ Watcher นั้นไม่เคยทำงานในการตัดสินถูกผิดหรือลงโทษใดๆ ได้เพียงเฝ้ามองไปเรื่อยๆผ่านกาลเวลาเท่านั้น ความถูกต้องหรือผิดครรลองจึงไม่เกิดในใจ การเป็นผู้สร้างเองจึงเย้ายวนใจ ใช่เพียงการล่อลวงจากนางจะเพียงพอในการกระทำผิด แองเจิลมีจิตวิญญาณอิสระผสานกับอัตตา การทดลองเป็นผู้สร้างจึงเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงโลก แต่มีดาวน้อยใหญ่ทั่วเอกภพ กำเนิดความวุ่นวายทั่วเอกภพ ต้นกำเนิดการสมสู่ไร้ความรัก ต้นกำเนิดสัตว์ร้าย อสูร และปีศาจ ต้นกำเนิดการกระทำชำเราและฆาตกรรม และนี่คือต้นกำเนิดสงครามครั้งแรก
That I'm here, I'm here. Come when you want. You know, oh, spray, oh, spray.